รู้ไว้ไม่เมื่อย กะเพราหมูสับห้ากล่อง
อ๋อ
อะไรอะ
นิ้วล็อก
แล้วกุญแจอยู่ไหนอะกุญแจอยู่ไหน
อยู่ในตู้ซ้ายมือ
แฮ่อาการเริ่มต้นของนิ้วล็อกมันจะมีอาการอะไรบอกเราครับ
อาการเริ่มต้นก็คือขยับแล้วเจ็บนั่นคือระยะระยะแรกเลยนะฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมการไม่ปวดเมื่อยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ อยู่กับผมดีเจอ๋องเขมรัตน์ในรายการรู้ไว้ไม่เมื่อยครับ คุณผู้ชมครับหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ดังไกลจนต่างชาติรู้จักแน่นอนคงหนีไม่พ้นเรื่องนี้อาหารไทยนั่นเองนะครับซึ่งรสชาติของอาหารไทยแต่ละจานเนี่ยจะอร่อยหรือไม่อร่อยมันก็ต้องอยู่ที่มือคนทำถูกไหมครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามือคนทำดันเกิดอาการปวดนิ้วขึ้นมาจากการทำครัวเป็นเวลานานเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอาการปวดนิ้วหรือนิ้วล็อกของบรรดาเชฟต่างๆที่เกิดขึ้นจะมีแนวทางการรักษาอย่างไรกันบ้างหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับจะได้รู้ไว้ไม่เมื่อยครับ เจ๊ปี ทำไรอะน่ะ
ทำอาหาร
อาหารอะไรในกระทะไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำอาหารว่าไง
ฮะ อาหารว่าง แบบนี้นี่เองร้านถึงคนเยอะมากเลยนักเนี่ย
อะไรนะ
เปล่าไม่ได้พูดอะไรเลย เอา กะเพราหมูสับห้ากล่อง
ได้รอชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน
ทำไมนานจังอะ
โอ้ยก็สั่งตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเจ๊ต้องสับหมูเพิ่มอีกนะ
ห้ากล่องเองนะเจมันจะเยอะแยะอะไรมากมาย
โอ้นะ โอ้น่ะรอแป๊บหนึ่งนะเนี่ย
โอ๊ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอะ สับโดนนิ้วขาดเหรอเจ๊
ไม่ใช่นิ้วล็อก
นิ้วล็อก แล้วกุญแจอยู่ไหนอะกุญแจอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวผมไปเอามาไขให้
อยู่ในตู้ซ้ายมือหยิบออกมาได้เลยแฮ่ไม่ใช่ล็อกแบบนั้นนิ้วล็อกอะก็คือนิ้วงอไม่ได้อะเจ็บด้วยอะ
แฮ่ อ้าวเราต้องทำยังไงอะเป็นบ่อยเปล่าเนี่ยเพิ่งเป็นครั้งแรกหรอ
เจ๊เป็นมาสักพักใหญ่หนึ่งแล้วอะแต่เผอิญว่าเจ๊ฝืนทำอยู่ทุกวันมันก็เลยอักเสบอะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะ นี่แหละครับคุณผู้ชมอาการนิ้วล็อกของคนที่ใช้มือเนี่ยทำงานอยู่เป็นเวลานานนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรและมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันครับ เอาละครับ ถึงเวลามาหาคำตอบกันแล้วครับ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอแล้วนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ไพฑูรย์เบญจพรเลิศ ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับคุณหมอครับเมื่อกี้เชฟเจฝีของเราน่าไปทานไหมครับ
อืม น่าทานมากกับว่าเดี๋ยวจบเทปนี้จะไปกินของเขาแล้วนะฮะ
ไปกินเลย
อืม
อาหารว่างก็คือว่างจริง ๆ
ว่างไปเลยนะฮะ
<laughs> ทีนี้ครับเชฟส่วนใหญ่
ฮะ
ชอบมีอาการนิ้วล็อกหรือว่าปวดข้อนิ้วเนี่ยครับ
ครับ อืมครับ
มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ เป็นเพราะเรา
อืม
สับหมูบ่อยหรอ หรือว่าเราจับตะหลิวบ่อยเหรอครับคุณหมอครับ
ครับสาเหตุมันเกิดจากการขยับมือเยอะๆนะครับก็คือมันจะเจ็บบริเวณตรงโคนนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนิ้วไหนก็ตามไปได้ทุกนิ้วเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เขาสับหมูสับไก่หรือจับกระทะแน่นๆอย่างเงี้ยครับมันต้องมีการกำมือแน่นๆเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีอาการเจ็บขึ้นมาได้
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แต่จริงนอกเหนือจากเชฟเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากเชฟฝีเนี่ยจริงๆอาชีพอื่นก็เกิดได้หรือแม้กระทั่งเราเองก็เกิดได้
อะไรบ้างครับ อ่า
การเล่นมือถือฮะก็เวลาเล่นมือถือเนี่ยเราก็ต้องจับมือถือแบบค่อนข้างแน่นเนาะ
ครับ อืม
เออเรายิ่งอย่างเงี้ยฮะแล้วบางทีคนเราพิมพ์มือเดียว
ครับ
นะครับมันก็คือเป็นการขยับนิ้วเยอะ
ก็ขยับนิ้วอย่างเดียวเลย
ๆใช่มันก็ทำให้เกิดอาการนิ้วล็อกได้แล้วยิ่งอย่างเนี้ยนิ้วก้อยเราจับมือถือเราก็จะมีการเกร็งบริเวณตรงนี้
ครับ อ่า
นะฮะมันก็จะเป็นการเกร็งนิ้วตลอดเวลาก็จะมีอาการปวดได้นะครับ
ครับ ใครก็ตามที่ใช้มือหรือ
อืม
ออกแรงกล้ามเนื้อมือเยอะๆ ใช้นิ้วเยอะๆเนี่ย
ใช่ ใช่ครับอืม
ก็น่าเป็นห่วงว่าจะนิ้วล็อกได้
ก็น่าเป็นห่วง ใช่
อาการเริ่มต้นของนิ้วล็อกมันจะมีอาการอะไรบอกเราครับ
อาการเริ่มต้นก็คือขยับแล้วเจ็บนั่นคือระยะระยะแรกเลยนะฮะแค่ตึงๆหรือเจ็บๆบริเวณนิ้ว
อือฮึ ครับ
นะครับจริงนิ้วล็อกเนี่ยมันมีหลายหลายระยะมากอันแรกก็คือแค่ตึงบริเวณโคนนิ้ว
อืม
นะครับอันต่อมาก็คือมันเริ่มติดละมีการขยับแล้วขัดขัดนิดหน่อยนะครับ ระยะต่อมาก็คือ ล็อกนะฮะบางทีล็อก
ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้แต่ว่าพอเวลาจะเหยียดเนี่ยก็เหยียดได้แต่ต้องใช้แรง
อ่า
ส่วนระยะสุดท้ายก็คือล็อกแล้วล็อกเลยฮะบางคนติดแล้วแงะไงก็ไม่ออกครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษา อาการปวดเหล่านี้มันจะรุนแรงขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าปล่อยให้มันเป็นระยะรุนแรงมากๆก็เลยขยับไม่ได้ทีนี้จะใช้นิ้วก็ขยับไม่ได้ละ
ครับ อืม
นะฮะนั่นคือถ้าปล่อยไว้เยอะๆแต่จริงๆโรคพวกนี้เดี๋ยวมันก็หายเองได้ถ้าเราไม่กลับไปทำพฤติกรรมซ้ำๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถพักได้ก็ก็ดีกว่า
อือหือ อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดอย่างเขาเป็นประกอบอาชีพเนี่ยครับมันก็
ใช่เป็นเชฟมันต้องจับกระทะจับตะหลิวทุกวันอย่างเงี้ยครับ
ใช่มันก็ต้องจับ ใช่ต้องสับของทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ยากนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีการปรับเหมือนกันในแง่ของการทำให้อ่าลดการทำงานของมือ
อืม ครับ อือหือ
นะครับอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากการกำนิ้วแน่นๆกำมือแน่นๆเพราะฉะนั้น
ครับ อือหือ
เราก็ต้องปรับไม่ให้เขากำมือแน่นมาก
ของมันก็อาจจะหลุดได้สิครับคุณหมอถ้างั้นน่ะ
อ่าเราต้องทำยังไงรู้ไหมฮะแล้วก็ต้องทำให้ด้ามมันใหญ่ขึ้นครับ
อ๋อ
อืม จากเดิมที่อ่าอย่างสมมติเขาสับหมูปังตออะไรอย่างเงี้ยหรือกับจับกระทะมันต้องจับแน่นๆ
ครับ อือหือ
นะฮะแล้วก็สามารถปรับให้ตัวด้ามจับเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมานิดนึง
อ๋อ
อาจจะเอาผ้าพัน
ครับ
อาจจะเห็นบางบางคนเนี่ยครับเขามีผ้าพันตรงตะหลิวใช่ไหมฮะอ่าตรงด้ามกระทะ
เออจริง ใช่ ครับ
อันเนี้ยมันก็จะลดอาการการลดการกำมือแน่นได้ละประมาณหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อเรากำอะไรที่มันอาจจะใหญ่ขึ้นเนี่ย
ใช
กล้าม่เนื้อมันอาจจะไม่ได้ใช้พลังเยอะเท่ากับอะไรเล็กๆอืม
ใช่ครับอืมเนี่ยเหมือนตอนที่ลองกำมือผม
ครับ
อ่ะลองกำนิ้วผมเนี่ยฮะกับกำข้อศอก
ครับ
อย่างเงี้ยเออมันใช้
อ่า มันก็ต่างกัน
ใช่มันจะต่างกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการปรับด้ามจับก่อนหรือตะกี้ที่บอกว่าเราเล่นมือถือนานๆหรืออินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยเจ็บนิ้วนิ้วล็อกก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถปรับตัวมือถือได้เหมือนกัน
ครับ ครับ อือหือ
นะครับจากเดิมที่เราเราต้องจับอย่างเงี้ยเราก็หาที่จับ
ครับ
สอดเข้ามา
อ่าแบบนี้แบบนี้นี่
ใช่
แบบนี้ได้ก็คือสามารถสอดนิ้วไปได้
ครับแล้วก็ สอดไปเลยใช่ครับเราก็ไม่ต้องกำมือแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องมากำแล้ว
ใช่อันนี้ก็ลดโอกาสการเกิดนิ้วล็อกได้เหมือนกัน
อ่าประโยชน์เยอะกว่าที่คิด
ใช่การตกใส่หน้าตอนนอนด้วยตอนเล่น
การตกใส่หน้าตอนนอนการล่วงและที่สำคัญสุดคือการนิ้วล็อกได้คุณผู้ชม
ใช่ ครับเพราะว่าเนี่ยตอนที่เราจับเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง
อืม ครับ ไปเกร็งมันเลยอ่า
ต้อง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 เกร็งมือแล้วแค่วางไว้เฉย
คุณหมอครับแล้วเราออกกำลังกายได้บ้างไหมครับ
ๆอืม ได้ก็คืออย่างอย่างเงี้ยครับมันเป็นลูกบอลที่นิ่มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากเวลาที่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อในมือเราไม่แข็งแรงก็ได้เพราะฉะนั้นก็หาลูกบอลนิ่มๆอย่างเงี้ยครับมามาบีบ
อ่า ครับ อือหือ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นท่าบริหารมือละ
อื
นะครับให้ตัวบริเวณตัวกล้ามเนื้อของเราหรือบริเวณในมือของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
ม ครับ อือหือ
นะครับหรือบางทีถ้าเราหาลูกบอลอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็หาหนังยาง หนังยางวงนี่แหละฮะมาพันอย่างนี้แล้วเราก็ ขยับ
อ่าก็คือฝืนมันอ่า
ยืดอ่าใช่ ใช่ครับแล้วถ้าอยากเพิ่มแรงต้านก็คือเพิ่มบริเวณ
ครับ เพิ่มหนังยาง
จำนวนหนังยางให้มากขึ้นมันจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อของเราละ
อ๋อโอเค
อืมครับ
ง่ายๆก็ทำได้ทุกวัน
ทำให้ทุกวันเลยใช่ครับ
ครับ ทีนี้ครับ
ฮะ
หลายคนแยกไม่ออก
อืม
ระหว่างนิ้วล็อกหรือข้ออักเสบรูมาตอยด์แยกยังไงครับคุณหมอ
ก็มันจะเป็นตำแหน่งข้อ
ครับ
ครับว่าถ้าเป็นนิ้วล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นตามโคนนิ้ว
ตามโคนนิ้วต่างๆครับ
ใช่ แล้วก็แต่ถ้าเกิดพวกรูมาตอยด์เนี่ยมันก็จะเป็นตามข้อข้อนิ้วตรงนี้ละ
อ่าข้อด้านบนข้อระหว่างนิ้ว
ข้อด้านบน ใช่ร่วมกับรูมาตอยด์เนี่ยจะมีการผิดรูปด้วย
ครับ อื
นะครับแล้วรูมาตอยด์เนี่ยมักจะไม่ได้เป็นแค่ข้อเดียว
ม ครับ
มันจะมีข้ออื่นร่วมด้วย
อือหือ
นะครับแล้วก็มีอาการทางระบบร่างกายอื่นๆร่วมด้วยได้
ครับ
นะครับก็อาจจะมีข้อติดข้ออื่นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือหือ แล้วเรื่องของการฟื้นฟูล่ะครับคุณหมอการรักษาอาการนิ้วล็อกเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างครับ
ครับ การฟื้นฟูก็คล้ายๆหลักเรื่องอาการปวดทั่วๆไปอะไรก็ต้องพัก
อือหือ
ถ้าปรับพฤติกรรมได้ก็ปรับ
อ่ะอย่างแรกพักก่อนอือหือ
ใช่พักปรับพฤติกรรม
ครับ
อันต่อมาเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการใส่ตัวที่ดามนิ้ว นะครับบางทีจะเดี๋ยวนี้มีดีไซน์เยอะมากเลยก็คือเจ็บตรงนี้ใช่ไหมฮะเราเกิดจากการขยับบ่อยแล้วก็ใส่ที่ล็อกเอาไว้
อ่า ครับ
ไม่ให้นิ้วมันขยับ
เฉพาะนิ้วได้
ใช่เฉพาะเลือกเฉพาะนิ้วเลยเดี๋ยวนี้มีดีไซน์เยอะมากเป็นแหวน
อือฮึ ครับ
นะครับเป็นแหวนรูปเลขแปดก็คือล็อกเอาไว้ไม่ให้นิ้วขยับได้เหมือนกันื
อ ม
นะฮะเดี๋ยวนี้มันสวยมาก
ครับ
ทีนี้เมื่อปรับพฤติกรรมปุ๊บแล้วไม่ดีขึ้นก็ต้องมาถึงขั้นการฟื้นฟื้นฟูละการทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูทำอะไรได้บ้าง
อือฮึ ครับ
อันแรกก็คือเราแช่น้ำอุ่นนะฮะถ้ามาที่โรงพยาบาลปุ๊บเราก็จะมีทั้งแช่น้ำอุ่นหรือแช่พาราฟินแช่ขี้ผึ้ง
อืม ครับ
นะครับเอามือจุ่มลงไป
ให้มันคลายเหรอ
ให้ใช่ความร้อนเนี่ยมันมีข้อดีในการลดการอักเสบ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้คลายตัวได้ดีขึ้นซึ่งถ้าเราเอามือจุ่มลงไปเลยมันก็ความร้อนเนี่ยแทรกซึมเข้าได้ทุกเข้าได้ทุกนิ้วอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับก็จะช่วยให้คลายตัวได้ประมาณหนึ่ง หรือจริงๆถ้าเริ่มมีอาการปวดตึงๆก็ไปแช่น้ำอุ่นที่บ้านก็ได้
ก็ได้
ใช่แต่แค่พาราฟินเนี่ยข้อดีของมันก็คือจะช่วยทำให้ความร้อนอยู่ได้นานขึ้น
อือฮึ
อันต่อมาคือการใช้อัลตราซาวด์
ครับ
เลเซอร์อันนี้ก็มาลดการอักเสบใช้คลื่นต่างๆนะครับ
ใช้คลื่นต่างๆเนาะลดการอักเสบได้
เลเซอร์ shock wave
ครับ
แต่จริงๆทุกอย่างที่เราใช้ตรงเนี้ยมันก็รักษาปลายเหตุเนาะ
อือฮึ
จริงๆเริ่มต้นเหตุก็คือการปรับพฤติกรรมเรานี่แหละแต่ที่บอกไอ้การทำทุกอย่างตรงเนี้ยมันลดอาการปวดลดการอักเสบได้แต่ถ้าเกิดถึงขั้นล็อกแล้ว
ครับ อืม
อันเนี้ยถ้าเป็นระยะที่สามหรือที่สี่ก็คือล็อก
อาจจะต้องผ่าตัด
อ่าต้องผ่าตัดแล้วแหละสุดท้ายต้องมาที่การปรับพฤติกรรมอยู่ดี
อืม ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นอยู่ดี เพราะถ้าเกิดรักษาหายแล้ว
ใช่เพราะว่าอืม
ก็ถ้าไม่ปรับ ก็เดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีก
ใช่หรืออาจจะเป็นนิ้วอื่นก็ได้แล้วก็หรืออาจจะเป็นนิ้วเดิมก็ได้นะครับคือมันสามารถกลับเป็นซ้ำได้อยู่ดี
อืม ครับ อืม ครับ ทางที่ดี ถ้ามันบวมหรือปวดมากๆ ก็ปรึกษาคุณหมอดีกว่า
ใช่ใช่ครับอืม
นะครับเอาล่ะ ทุกคนครับ จะเชฟ หรือใช้ชีวิตประจำวันแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ ปัจจัยที่หกอย่างมือถือของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยปวดนิ้วหรือนิ้วล็อกได้นะครับ ดังนั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมากๆ ปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณหมอคร
ขอบัคุณครับ
บ